โอนคดีทำไมแม่งยากกว่าโอนเงิน มึงไม่ต้องจบด็อกเตอร์กฎหมายก็เข้าใจได้ คดีออนไลน์แบบนี้โอนได้ตั้งแต่วันแรก แต่กุญแจมันไม่ได้อยู่ที่กฎหมายหรอก มันอยู่ที่ใจผู้มีอำนาจว่าอยากโอนไหมต่างหาก หนึ่ง. โอนคดีทำยังไง ภาษาคนธรรมดาไม่ใช่ภาษาส่งหนังสือราชการ ผู้ต้องหาเขียนหนังสือขอความเป็นธรรม ส่งตรงถึงผู้กำกับ เขียนแค่ สาม บรรทัดพอ คดีเกิดบนอินเทอร์เน็ต ไม่มีพยานพื้นที่ เดินทาง หกร้อย กิโลทำให้เสียสิทธิในการต่อสู้คดี ขอให้โอนไปสภ.เมืองสระบุรี ตามระเบียบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จบ ไม่ต้องเขียนเหมือนทำปริญญานิพนธ์ สอง. ผู้กำกับมีสิทธิ์สั่งโอนทันที ไม่ต้องเชิญประชุม ไม่ต้องรอหวยออก กฎหมายเขียนชัดว่า ผู้กำกับ ผบก ผบตร สั่งโอนได้เลย เพื่อความเป็นธรรมของผู้ต้องหา พูดง่ายๆ คือ ถ้าจะโอน โอนได้ตั้งแต่เช้านี้ด้วยซ้ำ สาม. ระหว่างรอคำสั่ง พนักงานสอบสวนควรเลื่อนนัด เพราะให้คนวิ่งจากสระบุรีไปพะเยา หกร้อย กิโล เพื่อมาเซ็นรับข้อหา ห้า นาที เท่ากับไม่มีเหตุผล ภาระล้วนๆ โครงสร้างที่ตั้งใจให้เหนื่อยก่อนแพ้ สี่. คดีออนไลน์ เท่ากับโอนง่ายที่สุดในจักรวาล หลักฐานคือไฟล์ สอบสวนได้ทุกจังหวัด จะอยู่พะเยา สระบุรี อุดร โคราช มันคืออินเทอร์เน็ตเดียวกันหมด เพราะโซเชียลมีเดียมันไม่มีรหัสไปรษณีย์ แล้วจะโอนได้จริงไหมล่ะ ถ้าเป็นคดีประชาชนทั่วไป โอกาสโอนสูงมาก เพราะเข้าเกณฑ์ครบทุกข้อ แต่ถ้าเป็นคดีของนักการเมืองที่พูดเองกับปากว่า ใครสู้กับผมต้องมากินข้าวเย็นที่พะเยา ก็ต้องลุ้นว่ากฎหมายจะขี่ม้าเร็วกว่าอำนาจ หรืออำนาจจะสะดุดเสบียงอยู่พะเยาเหมือนเดิม กฎหมายไทยโอนได้นะครับ แต่เจตนาบางคนแม่งไม่ยอมโอนตามด้วย